น้ำบาดาลและกลุ่มอีซูซุส่งมอบโครงการ อีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตแห่งที่ สี่สิบสอง ณ โรงเรียนบ้านสว่าง จังหวัดสกลนคร กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ร่วมกับกลุ่มบริษัทอีซูซุประเทศไทย ส่งมอบโครงการ อีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตแห่งที่ สี่สิบสอง ณ โรงเรียนบ้านสว่าง ตำบลสว่าง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร นายธัญญาเนติธรรมกุล อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล มอบหมายให้นายวินิต จันทรานนท์ ผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต สิบ อุดรธานี เป็นผู้แทนกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเข้าร่วมพิธีส่งมอบโครงการ อีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตแห่งที่ สี่สิบสอง ร่วมกับกลุ่มบริษัทอีซูซุประเทศไทย ณ โรงเรียนบ้านสว่าง ตำบลสว่าง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ทั้งนี้ผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต สิบ อุดรธานีเปิดเผยว่า กรมทรัพยากรน้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินการจัดหาแหล่งน้ำบาดาลสะอาดให้แก่ประชาชนทั่วประเทศ ทั้งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และน้ำเพื่อการเกษตรมาโดยตลอด แต่เนื่องจากหลายพื้นที่ประชาชนยังคงประสบกับปัญหาขาดแคลนน้ำสะอาด เพื่อดำรงชีวิตประจำวัน ดังนั้น โครงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาล เพื่อสนับสนุนน้ำดื่มสะอาดให้กับโรงเรียนทั่วประเทศ หรือโครงการน้ำดื่มสะอาดสำหรับโรงเรียน จึงเป็นอีกหนึ่งโครงการที่แก้ไขปัญหาดังกล่าวได้เป็นอย่างดี แม้ว่าปัจจุบันกรมทรัพยากรน้ำบาดาลจะไม่ได้รับงบประมาณในการก่อสร้างโครงการดังกล่าวแล้วก็ตาม แต่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยังคงมีนโยบายให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลร่วมมือกับภาคเอกชนในการดำเนินงานโครงการต่างๆที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชน
การดำเนินการนะครับเราก็ได้ส่งนักธรณีวิทยาเนี่ยมาสำรวจชั้นน้ำบาดาลนะครับพอได้ตำแหน่งจุดเจาะเหมาะสมทางวิชาการแล้วนะครับเราก็ส่งชุดเจาะบ่อบาดาลเข้ามาดำเนินการขุดเจาะบ่อบาดาลนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหกนิ้วความลึกห้าสิบเมตรซึ่งได้ปริมาณน้ำถึงสิบสองลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับต่อมานะครับทางกลุ่มบริษัทอีซูซุนะครับให้การสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างระบบประปาบาดาลขนาดสิบสองลูกบาศก์เมตรพร้อมเดินท่อกระจายน้ำในโรงเรียนจำนวนสองร้อยเมตรไปตามจุดใช้น้ำต่างๆภายในโรงเรียนพร้อมทั้งก่อสร้างอาคารปรับปรุงคุณภาพน้ำดื่มสะอาดนะครับโดยติดตั้งเครื่องกรองน้ำด้วยระบบ Reverse Osmosis นะครับอัตราการผลิตก็ห้าร้อยลิตรต่อชั่วโมงซึ่งน้ำที่ผ่านกรองเนี่ยได้มาตรฐานน้ำดื่มอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับซึ่งก็เพียงพอสำหรับนักเรียนนะครับครูบาอาจารย์และก็บุคลากรของโรงเรียนตลอดจนชุมชนข้างเคียงนะครับ
ด้านมิสเตอร์ นาโอยะ เซงูจิ รองกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดกล่าวว่า กลุ่มอีซูซุในประเทศไทยได้ดำเนินโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตต่อเนื่องก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบเอ็ด นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาจนถึงปัจจุบัน
So this school has faced severe water scarcity problem because it is located at the end of the water supply system of the village and has to share its waters with approximately two hundred households. We, Isuzu Group, uh, would like to solve this problem in cooperation with the Groundwater Resources Department and help improve the quality of life of students, teachers, and those living in this village. That's why we have chosen this school as the forty-second school of the Isuzu Gives Water for Life project.
นางบุญยนุชแก้วฝ้าย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสว่าง จังหวัดสกลนครเปิดเผยว่า แต่เดิมโรงเรียนบ้านสว่าง เป็นโรงเรียนที่เคยประสบปัญหาการขาดแคลนแหล่งน้ำสะอาด เนื่องจากโรงเรียนอยู่ในพื้นที่ปลายสายการให้บริการน้ำของระบบประปาหมู่บ้าน จึงทำให้มีปริมาณน้ำไม่เพียงพอสำหรับเด็กนักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียน
สภาพปัญหาของโรงเรียนแล้วก็ชุมชนก็คือขาดแคลนน้ำดื่มน้ำสะอาด ไม่มีคุณภาพ หรืออาจจะมีสีขุ่น สีแดง เมื่อผ่านตัวกรองแล้วก็ยังไม่สะอาดอย่างเพียงพอ ในกิจกรรมครั้งนี้ทางโรงเรียนชุมชน พวกเราก็จะร่วมด้วยช่วยกันรักษาตัวโครงสร้างตัวอาคารที่เป็นระบบกรองน้ำให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เอื้อประโยชน์ต่อผู้เรียนและชุมชนให้อยู่คู่กันตลอดไป
สำหรับการจัดหาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อสนับสนุนน้ำดื่มสะอาดให้กับโรงเรียนทั่วประเทศ โดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลและกลุ่มบริษัทอีซูซุประเทศไทย สามารถแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคภายในโรงเรียนได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด สร้างความเท่าเทียมในการเข้าถึงแหล่งน้ำสะอาด ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กนักเรียน ครูอาจารย์ บุคลากรได้อย่างยั่งยืน